นี่คือหญ้าปักกิ่งหรือหญ้าเทวดานะครับ เอาไปส่งไสครับป้า
โรงพยาบาลจ้ะ
โรงพยาบาลเนาะ ส่งอภัยภูเบศรแม่นบ่ครับ
จ้าจ้ะ
อ๋อ เพิ่นสั่งมาหลายปานใดครับ
ปีนี้สั่ง 500 ค่ะ
โอ้ 500 ปีนี้
500 แห่งค่ะ
500 แห่ง ป๊าด
ค่ะ
ปีหนึ่ง
ปี 69 นี่
แบบสดนี่จักกิโลถึงจะได้ 1 กิโลแห้งครับ
20
20 กิโล ถึงจะได้ 1 กิโลแห้ง จ้ะ โอ้ย จะเอา 500 เท่ากับ 1 ตันเด้
เอาแล้วขายเขายังไงอะคะอย่างนี้ เขาประกันราคาไหม
ประกันสิ
เนาะ
ประกันกิโลเท่าไหร่ครับ คนซื้อกิโลเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้แล้ว
หนูเพิ่งมาจากอภัยภูเบศรแหละ เขาบอกให้มาดูตรงนี้
ค่ะ
เพิ่นขายยังไงครับ เอาแบบแห้งอะ
โรงพยาบาลเพิ่นจะส่งอยู่ 850 ค่ะ
อ๋อ กิโลละ 850 บาท
ค่ะ
กิโล 850 บาทนะครับ แบบแห้ง
แต่ว่า 20 กิโล
20 กิโลสดนี่นะครับ ถึงจะได้ 1 กิโลแห้งนะ โอ้
กิโลได้หนึ่ง
20 กิโล
20 โลได้หนึ่ง
นี่ หญ้าปักกิ่งนะครับ รีบไปปลูกกันนะครับ <laughs> กิโล 800 กว่าบาท
มันเฮ็ดยากที่สุดเลย
เฮ็ดยากหรือเปล่าครับ มันยากจังไดครับป้า บอกให้ฟัง
ยาก เฮ็ดหญ้าอย่างเดียวนี่เหรอ เฮ็ด
โอ้
บ่ได้
ยากเฮ็ดอย่างเดียวเนาะ อย่างอื่นบ่ได้
หญ้าไง
อ๋อ
ถอนหญ้าให้
ใครเป็นคนปลูกอะ ช่วยอะ
ก็ปลูก ก็ลูกชายปลูกแล้วก็คนงาน
เหรอ
จ้างเขาจ้อยตัวละ